ส่องช็อต วิภาวีสีทอง ถูก นักตบสาวสหรัฐอเมริกา ตีบอลอัดใส่หน้าเห็นจังหวะขอโทษโกรธไม่ลง ศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์สอง เป็นคลิปที่กำลังแชร์กันในโลกออนไลน์ กับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์สอง นัดที่ทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา โดยในการแข่งขันครั้งนี้ วิภาวีสีทอง ถูกนักตบฝั่งสหรัฐอเมริกา จอร์แดนทอมสัน ตีบอลอัดใส่หน้าแบบไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งทั้งคู่ก็ต่างยกมือขอโทษกัน โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเซตสอง แต้มนักตบสาวไทยกำลังตามหลังทีมชาติอเมริกา สิบหกถึงยี่สิบ ทางด้าน จอร์แดนทอมสันลอยตัวขึ้นตบลูกเพื่อหวังทำคะแนน แต่บอลพุ่งไปโดนใบหน้าของวิภาวีสีทอง แบบไม่ได้ตั้งใจ ทางจอร์แดนทอมสันจึงยกมือขอโทษทางด้านวิภาวีสีทอง ก็ไม่ได้ติดใจอะไรยกมือไหว้กลับไป สรุปผลคะแนนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม นัดดังกล่าวทีมชาติไทยแพ้ ทีมชาติสหรัฐอเมริกา ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิบหกถึงยี่สิบห้า ส่งผลให้อยู่อันดับที่ สิบ จากการลงเล่น หก นัด รวมสัปดาห์แรก ชนะ สอง แพ้ สี่ นัดมี เจ็ด คะแนน ส่วนทางด้านสหรัฐอเมริกาอยู่อันดับที่ สอง จากผลงานชนะ หก นัดรวดมี สิบห้า คะแนน